ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ทุกคนจะทำการคาดการณ์แพ็คของ POTW ของฟุตบอลโลกทุกคนหรือว่า Player of the Week ของ International Cup ที่จะมาในวันพฤหัสนี้ทุกคนหรือว่าวันมะรืนนี้นะครับก็จะมีใครมีโอกาสมากันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย โอเคครับเพื่อนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะมาทำการคาดการณ์แพ็คที่จะเข้ามาใหม่ในวันพฤหัสนี้ทุกคนหลังการอัปเดตนะครับก็คือแพ็คของ Player of the Week นะครับสำหรับแพ็คล่าสุดที่มาก็คือมาตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาทุกคน ก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนตามนี้เลยนะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าวันพฤหัสที่ผ่านมาทุกคนมี นำทัพโดยคีลิยันเอ็มบัปเป้ทุกคนเตโอเฮอร์นันเดสนะครับริชาริสันบูโน่เฟอร์นันเดส มาเตโอโควาซิตอันวาโรโมราตาอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คนี้ทุกคนก็ผมเปิดได้ประธานเป้ด้วยแล้วผมมีใครเปิดได้ประธานเป้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็วันพฤหัสนี้จะมีเข้ามาใหม่อีกหนึ่งแพ็คทุกคนก็มาทำการคาดการณ์กันเลยนะครับว่าจะมีใครมีโอกาสมากันบ้างนะทุกคนสำหรับการคาดการณ์ก็เหมือนเดิมทุกคนเป็นการนำเสนอการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศหรือว่าเว็บไซต์ต่างประเทศนะผมต้องการหยิบยกมาให้ทุกคนได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มที่สื่อแรกทุกคนให้การคาดการณ์มาสิบเอ็ดคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดย ซอนฮึงมินครับทุกคนจากเกาหลีใต้นะครับแล้วก็คนที่สองเป็นคาเซมิโร่ทุกคนคนต่อมาเป็นคูลิเบอรี่นะครับสำหรับคูลิเบอรี่ก็ไม้เปิดแล้วเป็นแพ็คของกองหลังนะทุกคนก็คาดว่าไม่น่าจะมาแต่ว่านี่คือสื่อต่างประเทศทำการคาดการณ์มานะครับคนต่อมาเป็นไคฮาแวร์ตครับทุกคนแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายของทีมชาติโปรตุเกสนะครับต่อมาเป็นโคดี้กักโบครับทุกคน และวิงแบ็กฝั่งซ้ายของอุรุกวัยทุกคนแล้วก็คนต่อมาเป็นปีกซ้ายอย่างมาคัสแรดฟอร์ดทุกคนปีกซ้ายของทีมชาติอังกฤษนะครับต่อด้วยคูดูสครับทุกคนแล้วก็ต่อด้วยแม็กอลิสเตอร์ทุกคนเป็นกองกลาง ซี เอฟ ของอาร์เจนตินาแล้วก็ปิดท้ายด้วยผู้รักษาประตูของแคเมรูนนะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับการคาดการณ์ของสื่อแรกก็ให้การคาดการณ์มาประมาณนี้สำหรับเสียดคนแรกนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็ถ้าเลือกได้ห้าคนผมขอเลือกเป็นคาเซมิโร่นะครับซอนฮึงมินครับทุกคนคาริดูโคลิเบอรี่ผมก็ยังไม่มีเลยนะครับ คนต่อมาเป็นมาคัสเรดฟอร์ดแล้วผมแล้วก็โคดี้กักโปเลยกันนะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูกันต่อที่สื่อที่สองให้การคาดการณ์มาบ้างนะครับทุกคนสำหรับสื่อที่สองในการคาดการณ์มาก็ตามนี้เลยผมนำทัพโดยไคฮาเวตนะครับ คาริดูคูลิเบอรี่ทุกคนฮาคิมซีเยกนะครับมาคัสแรดฟอร์ดทุกคนแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายของอุรุกวัยนะครับ ต่อมาเป็นโคดี้กักโบทุกคนแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรับของทีมชาติญี่ปุ่นครับทุกคนต่อด้วยแม็กอลิสเตอร์ของอาร์เจนตินาแล้วก็กองกลาง ซี เอ็ม เอฟ อีกหนึ่งคนนะครับผมปิดท้ายด้วยปีกซ้ายของเกาหลีใต้อีกหนึ่งคนนะครับ ประมาณนี้สำหรับส่วนของสื่อที่สองในการคาดการณ์นะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศทั้งสองเว็บไซต์หรือว่าทั้งสองสื่อนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับทุกคนเลยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยเลยกันนะครับว่านอกเหนือจากนี้นะครับจะมีใครที่มีโอกาสมาให้เปิดกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ ไลน์ แอดนี้ได้เลย